ำถามจากพี่สิริวัลนะคะ สวัสดีค่ะ มีแผลในกระเพาะอาหาร ไขมันในเลือดสูง ตึงบ่าไหล่นะคะ บางครั้งมีลมออกหูด้วยเนาะ ไหล่ติดยกแขนไม่ได้ ช่วยแนะนำหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค อันนี้แค่เลือดเดินไม่ได้พี่สิริวัล ความร้อนในร่างกายสูงนะคะ แล้วก็ เลือดลมเดินไม่ดีแค่นั้นเอง แล้วเอาแผลกระเพาะอาหารก่อน เอางี้พี่สิริวัลนะคะ เหมือนพี่ชาญเมื่อกี้เลย ให้ไปนวด เริ่มแรกให้ไปนวดก่อนนะคะ อาทิตย์ละ2 อาทิตย์ครั้งก็ได้นะคะ อย่างน้อยเดือนละ 1-2 ครั้ง เพื่อเปิดเส้นเลือดให้โล่งให้โปร่งก่อนนะคะ ถ้าจะทานภู่หลานเดี๋ยวขอเอากระเพาะให้หาย ถ้าเป็นแผลในกระเพาะ ถ้าพี่รู้สึกว่าตัวเองเป็นแผลในกระเพาะหรือแสบกระเพาะอาหารนะคะ อันเนี้ยเขาเรียกว่าต้องไปเอายาปิดธาตุมาปิดแผลให้มันสนิทนะคะ ยาปิดธาตุง่ายๆ ไปหากล้วยดิบมานะคะ เอากล้วยดิบจากต้นก็ได้ พี่หั่น เป็นชิ้นเป็นชิ้น กินสัก 5-6 ชิ้นนะคะ กินก่อนอาหาร ย้ำนะคะ ก่อนอาหาร เพราะถ้ากินหลังอาหารท้องจะผูก เพราะว่ามันไปปิดธาตุ ดังนั้นกินก่อนอาหารคือกินเข้าไปเพื่อปิดแผลสมานแผลในกระเพาะอาหาร ไม่ให้น้ำย่อยหรือน้ำกรดเนี่ยมันกัดกระเพาะอาหารเนาะ หรือ ใช้ผงกล้วยดิบก็ได้นะคะ ทั่วไป แต่ถ้ากล้วยดิบจากต้นเนี่ยจะดี แต่มันหายากเนาะใช้ผงกล้วยดิบก็ได้ เอาผงกล้วยดิบมาสัก 1-2 ช้อนชา ชงในน้ำอุ่นนะคะ คนคนคน สักครึ่งแก้วแค่นี้ไม่ต้องกินเยอะนะคะ เดี๋ยวน้ำย่อยมันจะเสีย สักครึ่งแก้วแล้วก็จิบกินก่อนอาหารนะคะ สักครึ่งชั่วโมงก็ได้ เพื่อเอากล้วยดิบไปสมานแผล กินทุกวันจนมันหายแสบนะคะ พอหายแสบแล้วให้หยุดกิน อย่ากินผิดห้ามกินหลังอาหาร ให้กินก่อนอาหาร พอเคลือบแผลในกระเพาะอาหารเสร็จนะคะ ตอนนี้ยุ้ยไม่แน่ใจว่า มันเกิดจากลมในกระเพาะอาหารที่มันแสบท้องแล้วตีขึ้นไป หรือว่าลมภายในร่างกายที่เขาเรียกว่ามันอั้นนะคะ มันเดินไม่ได้ เพราะว่าพี่มีไขมันในเลือดสูง คนเราอะถ้ามีไขมันมีน้ำตาลในเลือดสูง เขาเรียกว่าหลอดเลือดหรือเส้นเลือดเนี่ยมันแน่นนะคะ นี่หลอดเลือดของพี่ พี่มีไขมันอยู่ในเส้นเลือด มีน้ำตาลอยู่ในเส้นเลือดทำให้หลอดเลือดพี่ตีบอย่างเงี้ย นะคะ เลือดมันสูบฉีดจาก ระบบแกนกลางของร่างกายคือสูบฉีดจากหัวใจนะคะ ไปส่วนต่างๆของร่างกายพุ่งออกไปหมด ส่วนบนส่วนล่างไปหมด แต่เส้นเลือดของพี่อ่ะมันตีบอยู่มันแน่นอยู่มันไปไม่ได้ ดังนั้นร่างกายของพี่อ่ะมันจะใช้แรงดันจากหัวใจเนี่ยขึ้นไปส่วนบนค่อนข้างที่จะสูง พี่ถึงเป็นความดันสูงนะคะ พี่จะเป็นความดันสูงด้วยเพราะไขมันเส้นเลือดของพี่มันแน่นอยู่ ลมมันตีขึ้นพอตีขึ้นมันไปไม่ได้อะเส้นท่อมันเล็กอะค่ะนะคะมันก็จะตึงไปหมดเลยขึ้นหัวบางทีพี่จะปวดหัวบางทีลมจะออกจมูกจมูกพี่จะร้อนออกตาตาพี่จะแดงให้พี่สังเกตตัวเองตาแดงบางคนกับน้ำตาไหลหรือตาแห้งแล้วแต่มันขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนถ้าตาเหลืองนะคะมีปัญหาตับอีกตาแดงก็มีปัญหาตับอีกลมตีขึ้นส่วนบนออกไหนไม่ได้ออกหูค่ะ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าร่างกายมันแน่นด้วยลมแน่นด้วยของเสีย ดันออกดันออกดันทุกที่เลย มันไปไม่ได้อะค่ะหูมันก็เลยดังนะคะดังนั้นเนี่ย แน่นทุกส่วน นะคะคอบ่าไหล่พี่ต้องตึงอยู่แล้วนะคะมันไปไม่ได้ดังนั้นพี่ต้องไปนวดเพื่อให้คอบ่าไหล่หรือร่างกายของพี่อ่ะ มันแตกออกนะคะเส้นเลือดมันต้องแตกออกหรือฟูออกให้กล้ามเนื้อมันถูกแบบ ทุบอ่ะ การทุบหรือการนวดของแผนไทยเนี่ยดีนะคะนวดทั่วไปก็ได้หรือว่านวดคลายเส้นก็ได้เพื่อทำให้ความยืดหยุ่นนะคะของเส้นเลือดมันฟูออก เหมือนพี่มีก้อนที่แข็งแข็งเหนียวเหนียวอยู่ในเส้นเลือดถ้าเราไปนวดปุ๊บนะคะก้อนเลือดที่แข็งแข็งเหนียวเหนียวมันจะถูกละลายลงนะคะมันอาจจะกลายเป็นน้ำเลือดธรรมดาเลือดมันก็จะผ่านได้ พอกินชาเข้าไปปุ๊บนะคะมันเป็นสูตรทะลวงเส้นเลือดหรือละลายของเสียในเส้นเลือด มันก็เข้าไปล้างของเสียพวกนี้ค่ะออกมากับปัสสาวะอุจจาระเหมือนถ่ายไขมันในเส้นเลือดเราออกด้วยดังนั้นไขมันน้ำตาลมันจะค่อยๆลดลงแล้วพี่ต้องไปคุมอาหารต้องไม่กินไขมันหรือน้ำตาลเพิ่มเข้าไปถ้าพี่ไม่คุมอาหารพี่ยังกินของทอดของมันกินผลไม้หวานเหมือนเดิมกินน้ำอัดลมน้ำหวานน้ำแข็งเหมือนเดิมมันก็เข้าไปใหม่มันก็ไปอุดอยู่ในเส้นเลือดของพี่ใหม่ดังนั้นพี่ต้องปรับอาหารถ้าพี่ปรับอาหารแล้วให้นวดแล้วกินชาทะลวงเลือดไปนะคะจะใช้ทั้งชาทั้งแคปก็ได้แคปนี่จะแรงหน่อยนะคะอาทิตย์แรกให้กินชาไปก่อนถ้ากินแล้วไม่มีผลข้างเคียงอะไรอาทิตย์ที่2เพิ่มแคปเข้าไปเพื่อไปกัดของเสียในระบบหลอดเลือดให้มันโล่งมันโปร่งกินไปเรื่อยๆค่ะสัก 3-6 เดือนเดี๋ยวดีขึ้นเองถ้าทำตามที่ยุ้ยบอกนะคะแล้วก็ให้ปรับโดสให้เหมาะกับตัวเองด้วยนะคะ